โดนโกงอีกแล้ว ฟังก่อนถ้าไม่อยากโดนโกง ขอแนะนำเพจซื้อและขายรหัสเกม ROV ที่มียอดไลค์เพจมากกว่า หนึ่งแสน คน เปิดบริการขายเกมออนไลน์มานานกว่า หก ปี เครดิตดีไม่มีโกง และเปิดบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ต้องเพจนี้เลย แอดมินต้น ที พี เจ็ด ขาย ไอ ดี เกม ROV และมี ไอ ดี ให้เลือกเป็นจำนวนมาก ราคาเริ่มต้นเพียง ห้าสิบ บาท ไอ ดี โหด แรงสูง มีให้เลือกเยอะมาก ใครที่ต้องการรหัสเกม ROV โหด ราคาไม่แพง ต้องเพจนี้เลย และใครที่เบื่อรหัสเกมตัวเอง อยากขายหรือเปลี่ยนรหัสใหม่ ทางเพจก็มีบริการรับซื้อราคาร้อน ย้ำราคาร้อน ได้เงินทันทีหลังการขาย ไม่เสี่ยงโดนโกงด้วย จะทิ้งลิงก์เพจไว้อยู่ด้านล่าง
Richman Shop บริการเติมเกมออนไลน์เติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยมีแอดมินบริการดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสำหรับผู้สนใจเพียงแอดไลน์แอด Richman Shop เน้นย้ำต้องมีแอดนำหน้าโดยมีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสนเก้าหมื่น คน หรือยกมือถือขึ้นมาสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลย เพื่อนๆที่สนใจติดตามข่าวสารโปรโมชั่นใหม่ๆเด็ดๆสามารถติดตามได้ที่ Facebook Richman Shop เติมเกมราคาถูกตามภาพด้านล่างนี้ได้เลยสำหรับบริการเติม ROV นะครับใช้เพียง Open ไอ ดี เท่านั้นเดี๋ยวผมจะทำให้เพื่อนๆได้ดูขั้นตอนของการสั่งซื้อกับ Richman Shop นะครับว่าทำยังไงดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับเข้ามาที่เพจ Richman Shop นะครับผมกดเลือกซื้อเว็บไซต์นะครับผมหรือใครสะดวกแอดไลน์แอด Richman Shop ก็ได้นะครับผมจากนั้นจะเด้งมาที่ร้านค้านะครับผมในไลน์เนาะก็ทำการเลือกเกม ROV ที่จะเติมแล้วก็จำนวนเงินที่จะเติมนะครับผมทางร้านจะส่งบัญชีมาให้เราเพื่อทำการโอนเงินนะครับแล้วก็ส่งสลิปการโอนเงินนะครับผมเพื่อเป็นหลักฐานให้กับทางร้านได้รับทราบนะครับผมจากนั้นส่ง Open ไอ ดี ให้กับทางร้านทางร้านจะทำการเติมให้เรารอประมาณ ห้าถึงสี่สิบห้า นาทีเพียงเท่านี้ก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับผม
กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนด้วยนะครับเพราะว่าผมอีกเช่นเคยนะครับช่อง Donut_KD ครับผมวันนี้วันที่ ห้า ตุลาคมนะครับทางเกม ROV ก็มีกิจกรรมเข้ามาใหม่อีกแล้วนะครับผมเป็นกล่องแจ็คพอตสกิน Tel'Annas แล้วก็สกิน Yorn ยกเซตนั่นเองนะครับผมเปิดขายใน เจ็ด วันเท่านั้นนะครับก็สำหรับกล่องสกินของ Tel'Annas มีทั้งหมด เจ็ด สกิน ส่วนกล่องของสกิน Yorn มีทั้งหมด ห้า สกินด้วยกันนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูในหน้ากิจกรรมก่อนเลยละกันนะในหน้ากล่องนะครับผมอ่านี่นะครับผมก็สำหรับกล่องของสกิน Tel'Annas นะครับผมก็จะมีสกินประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมพาดูสกินก่อนเลยละกันมีสกินนี้นะครับผมเป็นสกินวาเลนไทน์นั่นเองนะครับสกินนี้นะครับผมเป็นสกินระดับ Legend นะครับสกิน Kingdom นะครับผม limited สีส้มนะครับสกินทูนะครับผมสกินนี้คือหายากมากๆเลยเนาะสกิน Rose Party นะครับ limited สีเขียวสกินนาวีนะครับผม limited สีม่วงนะครับและสกิน Woodland นะครับผม heroic นั่นเองนะครับผมอ่าอันนี้ก็จะเป็นสกินทั้งเจ็ดสกินนะครับผมของสกิน Tel'Annas ที่เรามีโอกาสได้รับนั่นเองนะครับส่วนต่อไปนะครับผมเป็นกล่องของสกิน Yorn นะครับผมก็จะประกอบไปด้วยห้าสกินด้วยกันคือห้าสกินนี้นะครับสกินนี้นะครับผมสกินนักเรียนนั่นเอง limited สีส้มนะครับ Winter Party นะครับผมสกินแวลพาร์ทนั่นเองสกินหน่วยสวาทนะครับ Epic นะครับผม สกิน Empyrean Champion นะครับ Limited สีเขียวนะครับ และสกินสุดท้ายนะครับผม Yorn Midnight นั่นเอง Heroic นะครับผม อ่าอันนี้ก็จะเป็นของรางวัลที่เรามีโอกาสได้รับในกล่องแจ็คพอต Yorn นั่นเองเนาะมีห้าสกินด้วยกันนะครับผมก็สำหรับกล่องของ Tel'Annas นะครับผมโอกาสที่เราจะเปิดแล้วเราได้รับสกินอยู่ที่ สองจุดเจ็ดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับชิ้นส่วนฮีโร่แล้วก็ชิ้นส่วนสกินอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะเพชรอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองก็มีโอกาสออกค่อนข้างเกลือนะครับผมสกินมีอยู่แค่ สองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับส่วนกล่องแจ็คพอต Yorn นะครับผมโอกาสที่เราจะได้รับแจ็คพอตสกินอยู่ที่ สองจุดแปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็มากกว่า Tel'Annas นิดนึงนะครับผมชิ้นส่วนฮีโร่แล้วก็ชิ้นส่วนสกินอยู่ที่ สี่สิบ เพชรอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดจุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาเปิดให้เพื่อนๆดูก็คือกล่องแจ็คพอตเทลแล้วก็แจ็คพอต Yorn อย่างละห้ากล่องละกันนะครับเพื่อเป็นแนวทางว่าเราจะมีโอกาสได้รับสกินหรือเปล่านะครับผมโอเคเนาะก็อย่างละห้ากล่องละกัน ไม่รอช้าผมเปิดเลยละกันนะครับผมจะเปิดทีละกล่องนะครับผมเทลกล่องแรกมาแล้วครับผมจัดไป จะได้สกินไหมนะ โอ้โหประเดิมด้วยเพชรยี่สิบอันเลยนะครับ <laughs> ค่อนข้างเกลือเนาะกล่องที่สองนะครับผมเทล สกิน เพชรมาอีกแล้วนะครับผม กล่องที่สามนะครับผม สองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นสกินจะมาหรือเปล่า ได้เพชรมาแล้วสามรอบติดเลยนะครับเพชรเนี่ยกล่องที่สี่นะครับสำหรับกล่องเทล เพชรอีกแน่เลยผมว่านะ ดูทรงแล้วอ่าได้เป็นชิ้นส่วนสกินนะครับผม กล่องที่ห้ากล่องสุดท้ายแล้วนะครับผมขอสักสกินเถอะ มา สกินทูต้องมาละมา กล่องสุดท้าย มาไหม โอ้โหเพชรนะครับผมเอาเป็นว่ากล่องของสกินเทลคือไม่ได้นะครับไม่ออกนะครับผมไปต่อไปเป็นกล่องของแจ็คพอตกล่องสกิน Yorn นะครับผมมา กล่องที่หนึ่งนะครับ Yorn จะได้ไหมนะ มาลุ้นกัน โอ้โหชิ้นส่วนฮีโร่มาเลย ค่อนข้างเกลืออีกแล้ว กล่องที่สองนะครับ สกินสกินจะออกไหม หืมชิ้นส่วนสกินนะครับผม กล่องที่สามแล้วนะครับ ออกไหม โอ้โหชิ้นส่วนสกินอีกแล้ว คือ สองจุดแปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมคือไม่ออกเลย กล่องที่สี่แล้วนะครับผม จะได้ไหมนะโอ้โหได้เพชรนะครับผม กล่องสุดท้ายแล้วนะครับเพื่อนๆจะได้ไหมนะมาลุ้นกัน โอ้ ได้เพชรมาสิบนะครับผม เอาเป็นว่าผมเปิดไปสิบกล่องเนาะ ก็คือแยกเป็นกล่องเทลห้ากล่อง กล่อง Yorn ห้ากล่องคือไม่ออกเลยนะครับผม ก็เกลืออีกเช่นเคยนะครับผม ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ละกัน มาเปิดเพื่อเป็นแนวทางนะครับ โอเคครับผมก็ก่อนจากกันไปผมก็ขอฝากร้าน Richman Shop ด้วยนะครับผมบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมายนะครับ เติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมการันตีแน่นอนนะครับ ก็สำหรับใครชอบคลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กับช่องของผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามช่องของผมด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปอะไรใหม่ๆแบบนี้เนาะ สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ